แดนสวรรค์
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
แดนสวรรค์ แดนสวรรค์แดนสวรรค์แดนสวรรค์
เอามันคืออะไรเดี๋ยวลองชิมดู
คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก พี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 อีแหลกพีพีอีแหลก สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Kaze Fresh สาขาทองหล่อนะครับวันนี้เรามากินซูชิหน้าบาร์เลยปั้นให้กินสดๆเลยนะครับผมเขาบอกว่าถ้ามากินซูชิเราต้องกินแบบพื้นฐานก่อนแซลมอนด้งที่หนึ่งข้าวปั้นหน้าปลาซาบะดองเอาให้2ชิ้นมาลองเป็นพิธีนะครับผม โอ้มาแล้วครับ ดูฮะ เห็นไหมฮะ มาครับเรามากินซูชิหน้าปลาซาบะดอง นี่ฮะเห็นไหมฮะ อร่อยว่ะมาอีกชิ้นหนึ่งไม่น่าอยู่อ่ะสั่งเพิ่มดีกว่าเชฟครับที่นี่มันมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหม
โปรอุนางิบัตเตล่าครับ สั่งที่หนึ่งได้ชาเขียว1ขวด
งั้นเอาให้ผมที่หนึ่ง โอ้ ว้าว ผมกินไอ้นี่ก่อนได้ไหมแซลมอนด้ง หวานมาก โอ้ย ขอบคุณครับผม นี่ฮะชาเขียวที่แถมจากเซตนี้นะฮะ เดี๋ยวลอง
แดนสวรรค์
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
แดนสวรรค์ แดนสวรรค์แดนสวรรค์แดนสวรรค์
เอามันคืออะไรเดี๋ยวลองชิมดู
แดนสวรรค์ของคนรักชาใต้ร่มเงาภูเขาไฟฟูจิด้วยสภาพดินฟ้าอากาศที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งน้ำที่เกิดจากหิมะที่ละลายบนภูเขาไฟฟูจิซึ่งประกอบไปด้วยแร่ธาตุที่สำคัญหลากหลายชนิดจึงทำให้ชาชิซึโอกะมีคุณภาพสูงและอุดมไปด้วยคุณค่าสมดัง
ครับ
สมดังที่ชาวญี่ปุ่นเชื่อกันว่า Shizuoka คือเมืองหลวงแห่งชาเขียวที่แท้จริง
มันดีจริงๆชามันดีอย่างนี้เลยเหรอพี่
ครับผม
อันนี้ใช่ไหมที่แถมเอาให้ผมอีกชุดหนึ่งชามันมีกี่รสเนี่ย
มีสองรสชาติ
เฮ้ย <laughs> เสียงมันมาจากไหนวะมันมีรสอะไรบ้างอะ
มีรสจืดและรสหวานน้อย
แล้วที่ผมกินในรสอะไร
รสจืด
ชา Shizuoka เนี่ยที่ผมกินรสจืดเนี่ยครับคือมันมีความหอมของใบชามากๆนะฮะอันนี้พูดตรงๆเลยหอมจริงๆ
พี่กินใบไม้ไปด้วยเลยพี่
ได้ด้วยเหรอ
ได้
อาหารญี่ปุ่นเขาสดนะฮะอร่อยเลยด้วยปลาไหลนี่แบบบรืดลงไปเลยอะรสชาติหวานๆอร่อยดีแซลมอนด้งเมื่อกี้ที่ผมกินก็อร่อยอยู่นะคือตัวเนื้อปลามันหวานมากแล้วมันสดด้วยที่ Kaze Fresh เนี่ยคนเขาจะไม่ได้หวานหนาแน่นมากเขาจะมีชั้น2ด้วยเขาจะมาเรื่อยๆมานั่งกินกันเรื่อยๆข้างบนก็มีลูกค้าอยู่นะตอนนี้ เอามาเลยฮะโอ้เอามาด้านนี้เลยครับผมอันนี้วางไว้ไม่ต้องเก็บพี่ ขวด2
ความมหัศจรรย์
มึงยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ย
ความมหัศจรรย์แห่งชาต้นฤดูใบชาที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นใบชาเกรดพรีเมียมคือใบชาที่มาจากการเก็บเกี่ยวครั้งที่หนึ่งเพราะใบชาจะสะสมคุณค่าสารอาหารไว้อย่างเต็มเปี่ยมตลอดฤดูหนาว น้ำชาจากอิจิบัญชาจึงสดบริสุทธิ์มีกลิ่นหอมและรสชาติละมุนแบบฉบับชามีคุณภาพของญี่ปุ่นคือ ไม่ขมไม่ฝาดที่สำคัญที่สุดคือความหอมติดจมูกหลังจากดื่มนั่นเอง
ติดจมูกเลยอะเหมือนคนส่งบทมาไอ้ติดจมูกก็ต้องติดจมูกอะไม่จริงมันหอมจริงนะฮะคือมันทานเพื่อจะตัดเลี่ยนได้อะชาจะมีส่วนช่วยนะฮะที่ทำให้เรากินอาหารแล้วไม่เลี่ยนนะครับผมก็สมกับเป็นชาจากเมือง Shizuoka ที่เป็นเมืองแห่งชาเลยหรือเปล่าใช่ป่ะ
ใช่ครับคุณพีท
มันมายังไงวันนี้วะมาแต่เสียงมาวันนี้ อ่ะมึงลงมาอยู่ในขวดก่อน มีช้อนไหมครับ สั่งแล้วมามันไม่ทันใจอ่ะเชฟครับผมขอชุดนึงเนี่ยเขากินช้อนมีแต่กินแต่ตะเกียบกันนะครับผม
เสียความเป็นนักกินเสียความเป็นญี่ปุ่นหมด
เห็นไหมพอกินไม่เรื่อยมันก็มีความเลี่ยนช่วยได้ครับผมชาชิสึโอกะ
คัมภีร์
มาไงวะ
คุณพีทอยากทราบไหมครับว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังชาชิซึโอกะ
ใครครับผม
เขาคนนั้น
ฮะ
ก็คือเซนเซซาโตรุฟูจิโมโตะ คัมภีร์ชาที่มีชีวิตแห่งชิซึโอกะนั่นเองครับ
แล้วเซนเซคืออะไรอ่ะ
อาจารย์แปลว่าอาจารย์
อาจารย์ซาโตรุฟูจิโมโตะนะผู้อยู่เบื้องหลังของชาชิซึโอกะคือเซนเซ อะไรฮะ
ซาโตรุฟูจิโมโตะ
ชื่อยาว
หัดจำเสียบ้างนะคุณพีทนะครับ
ถึงกินปลาเนี่ยฮะเพิ่มความรู้ความจำเข้าไปครับผม
นึกว่ากินปลาไหลเพิ่มความลื่น
ผมก็ต้องเรียนรู้จากพี่เล็กกันแหละ
ตกลงแป๊กไปไหนเนี่ย
มันไม่อยู่ในขวดอะพี่กระดกดีพูดทีสงสัยจะกลัวคนว่าเยอะนะครับผม
กว่า 30 ปีที่เซนเซซาโตรุฟูจิโมโตะทำหน้าที่ blend ใบชาชนิดต่างๆเพื่อให้ได้รสชาติตามต้องการทุกวันเซนเซฟูจิโมโตะดื่มชากว่า 100 ถ้วย
เขาไม่ปวดเยี่ยวอะครับผม
ก็มีปวดบ้างครับคุณพีทครับ เพื่อจับสังเกตทุกรายละเอียดของน้ำชาตั้งแต่สีของน้ำชาเมื่อผ่านความร้อนกลิ่นหอมระหว่างความร้อนระดับต่างๆและรสชาติที่เกิดจากการผสมผสานรสหวานฝาดและขมออกมาได้อย่างมีศิลปะนั่นเอง
โอ้ผมเพิ่งรู้นะฮะว่าชาชิซุโอกะเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยยากนะฮะต้องลองอ่ะลองนานนะฮะกว่าจะได้มาเป็นขวดขวดหนึ่งอย่างนี้นะฮะเพิ่งรู้
ชิซึโอกะ Green Tea
เยอะจังวะ
ชิซึโอกะ Green Tea คือการกลั่นประสบการณ์และความรู้สึกให้กลายเป็นศิลปะส่งต่อผ่านน้ำเอาไหม
ชุย คืออะไรฮะ
ติดคอติดคอ คอแห้งอยากกินชา
อ๋ออยากกินน้ำ
ชิซึโอกะ Green Tea คือการกลั่นประสบการณ์และความรู้สึกให้กลายเป็นศิลปะส่งต่อผ่านน้ำชาเพื่อนำเรื่องราวทั้งหมดสื่อไปถึงผู้ดื่มชาทุกคนคนคน
คนเยอะไม่เลวนะฮะ ก็นั่นแหละครับชาชิซึโอกะมีเรื่องราวความเป็นมานะฮะไม่ใช่แบบจะมากินกันง่ายๆนะกว่าจะมาเป็นขวดขวดนึงให้กินชาอร่อยๆมีคุณภาพให้เราทานนะครับผมไม่ง่ายนะฮะสาขาทองหล่อ Kaze Fresh นะฮะอย่าบอกเลยว่าข้าวหน้าปลาไหล1จานเนี่ยแถมชาชิซึโอกะ1ขวด
ชานำเข้า 100% จากญี่ปุ่น
นำเข้าด้วย 100% เลยระหว่างรอจานที่3ตอนนี้เริ่มจุกน้ำชาเขียวแต่อร่อยดีโอ้ยขอบคุณครับผม ชาชิซุโอกะ
ชาเขียว
มันยังไม่ไป <laughs> ยังอยู่อีกเนี่ยพูดอะไรพูดมาได้ไหมพูดมาเลย
นี่ไม่คิดจะแบ่งบ้างเหรอเนี่ย
ชาเหรอ
ใช่อยากกินชา
ปลาไหลไม่กินเลยเหรอ
ไม่กิน
พี่ครับเดี๋ยวผมสั่งไอ้นี่หน่อยแล้วกันเอาชาเขียวเนี่ยอีก17ขวดแต่ว่าผมสั่ง17ขวดอะแถมข้าวหน้าปลาไหลให้ผมหน่อยได้ไหม <laughs> พูดเล่นบอกว่ามากินที่ร้าน Kaze Fresh เนี่ยสั่งข้าวหน้าปลาไหลอย่างเงี้ย1เซตแถมชาเขียว Shizuoka 1ขวดกินดีกว่า
เกลี้ยง
ชาเขียว Shizuoka ชาเขียว Shizuoka
เออกูรู้แล้ว
ขวดละ30 บาท
ถูกงั้นเลยเหรอ
หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป
ครับผม ร้านนี้เป็น à la carte นะครับสั่งปั้นจากมือเชฟทุกคำทุกคำเราจะได้กินที่มือเชฟนะครับผม <laughs> ไม่ใช่กินจากฝีมือเชฟทุกคำแป๊ก ที่บ้านนะอย่าลืมนะ
แป๊กไม่มา
แป๊กไม่มาแป๊กสั่ง
ครับผม
<laughs> ไปซื้อติดบ้านไว้เลยนะฮะลูกที่บ้านไม่ต้องกินนมแล้วป้อนชาเขียวเลย
แล้วมันจะนอนไหมล่ะ
หัวเราะทั้งคืน
ทุกวันนี้ต้องผสมยานอนหลับให้มันกินอยู่เนี่ย
คุณพีททานขนาดนี้คุณพีทมีเงินจ่ายเหรอครับ
นั่นสิครับ <laughs> ข้าวหน้าปลาไหลที่นี่อร่อยนะรสชาติดีเลยครับแล้วก็หวานหอมด้วย รู้ป่ะหอมอะไรหอมชาเขียวอ่ะ
เลียซะสีขวดซีดหมดละ
ผ่านไปแล้ว4ชุดด้วยกัน
อ๋อขอบคุณครับผมโอ้โหมาไวมากฮะ ขอบคุณมากครับกินไหมพี่เล็กลองไหม บีมรับบีมไปเลยมาเนี่ยเดินมานี่ผู้ใหญ่ให้ของเอาเลยผู้ใหญ่มานี่มานี่มานี่
ไม่ต้องมาก็ได้
ชาเขียว Shizuoka
ตามไปถึงนี่เลย
กูกินปลาไหลแต่ติดคอ เอาหมดไป5 ทาง ขอบคุณครับผม
คนอื่นเวลาเขากินซูชินะเขาจะเอาซูชิไปจิ้ม แต่เนี้ย
อันนี้กินตาม
เอาน้ำจิ้มมาราดผิดเพี้ยนหมดอะการกินอาหารญี่ปุ่น
โอ้หัวเราะขนาดนี้
ชาเขาไม่ได้ผสมอะไรพวกนั้น
กินหรือดูด
ไอ้อารมณ์ดีเกินไปละ
ชาเขียว Shizuoka ชาเขียวชิสึ
<laughs> ให้คนดูไปคิดเองว่ากินแล้วอารมณ์ดีขนาดไหน
โอ้ยน้ำตาไหลจริงว่ะถ้าใครแวะมาร้าน Kaze Fresh นะฮะแวะมาสั่งข้าวเนี่ยฮะชุดนี้เลยแถมชาเขียวอย่างนี้1 ขวดนะฮะแล้วลองดูลิ้มรสแล้วบอกผมด้วยว่ารสชาติเป็นยังไง ที่จริงกินนะฮะเขาบอกแล้วว่าผมมากินไม่ค่อยแบ่งทีมงานชาอร่อยปะ
มาก
รสชาติเป็นไง
หอม
มันหอมแค่ไหน
โอ้โหสุดยอด
เราจะให้ชิมชาอย่างเดียวไม่ได้เพราะผมกินไป18 จานแล้วจะกินต่อจะหาว่าผมไม่มีน้ำใจกับทีมงานข้าวหน้าปลาไหลของร้าน Kaze Fresh เนี่ยเป็นไงบ้าง โอ้โหถ้ามึงจะแลบลิ้นขนาดนี้
ร้อน
ร้อนบ้าเลยมึงทำร้อนมากเลยเป็นไงเป็นไง
ต่อ ดีแต่ว่ามันยังไม่รู้รส
บีมชอบ คือมึงว่าบอกว่าพี่พีขออีกชิ้นอ๋อยังไม่ถึงอ่ะลองกินรัวๆไหนไหนบอกอยู่กับพีทอีทแหลกจะกินช้าๆไม่ได้อ่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆนี่
มันยังไม่ถึง
อยู่กับพีทอีทแหลกมันต้องกินเร็วๆเอ้ยโอ้ยหายเหมือนกันว่ะ บีมชาเนี่ยตอนแรกเห็นครั้งแรกคิดว่ามันจะอร่อยไหม
ห
อะไรนะอะไรนะ
อม
อะ
หอม
โอ้โหหอมแล้วปลาไหลที่ร้าน Kaze Fresh เนี่ย
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงอีกอ่ะ เอาให้ถึง โอ้ยนี่ฮะจานที่19ของผมนะมึงคิดว่าอีก6ชิ้นที่เหลือเนี่ยจะแบ่งให้พี่เล็กกับแป๊กกินบ้างไหม
ตอนนี้ถึงยัง
ถึงยัง
ตอนนี้อยู่ปากซอยสุขุมวิท55
นะผมก็เลี้ยงทีมงานดีนะฮะแล้วก็ต้องตบด้วยนี่ครับผมตัดเลี่ยน ชาเขียวชิซุโอกะ
ชาเขียวชิซุโอกะ
มันมาว่ะมันมา
พี่แป๊กมาเว้ย แป๊กสั่ง
ฮึบหมดเลยฮึบ ฮึบ
มีกลิ่นหอม รสชาติละมุน
มันอยู่กับกู
อยู่เป็นอยู่เป็น
เดี๋ยวนี่เหลืออีก4คำได้พี่เล็กกับแป๊กได้กินนะครับผมก่อนอื่นก็เข้าแคมเปญนิดหนึ่งร้าน Kaze Fresh กับชาเขียว Shizuoka นะครับชุดข้าวปั้นหน้าปลาไหลจะแถมชาเขียว Shizuoka 1 ขวดนะครับตั้งแต่วันนี้นะจนถึงวันที่ 10 เดือนสิงหาคมนะฮะแต่ที่จริงไม่มีแค่นี้นะฮะเขายังมีโปรโมชั่นแคมเปญนี้แต่จะเป็นร้านอื่นอยู่นะแค่เข้าไปดูในเพจของเขาเลยผมจะขึ้นให้ตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่เป็นแคมเปญร่วมระหว่างร้านอาหารกับชาเขียว Shizuoka แล้วที่สำคัญนะครับผมที่เห็นอย่างนี้นะฮะมีเพียง 30 สิทธิ์เท่านั้นต่อ 1 วันวันนี้ที่ผมมากินเนี่ยใช้ไป 20 แล้วยังเหลืออีก 10 นะครับฝากด้วยนะครับผมแล้วไงเดี๋ยวเรียกเขาเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์เลยฮะ
เฮ้ยต้องคุ้มสิชาเขียวฟรี
แพ็กซัง
อะไร แล้วไหนตังอ่ะ
ฮะ
ไหนตัง
เดี๋ยวเอาไปวางนี้ก่อน
อ่ะ ฝากช่องตัวเองก่อน
โอ้ยรักรัก นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Peach Eat Laek ทาง Channel YouTube Facebook แล้วก็ Instagram กันด้วยนะครับอย่าลืมแคมเปญนี้ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับไปละ
เป็นไงอ่ะจะจ่ายยังไงครับพี่
อันนี้ตะกี้มีคนเดินมากระซิบผม
ครับ
พี่พีชใช่ไหม
พี่ตอบเขาว่าไง
แล้วไงกูพีชไง โอ้โหพูดเล่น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 ไม่เขาบอกว่าครับผมพีท
ครับ
เขาบอกว่ามื้อนี้ทางร้าน Kaze Fresh เลี้ยง
อืม เฮ้ยงั้นเอามาอีก10พี่
ถุยเกรงใจเขาบ้างดิเห็นนิ้วเนี่ยเชฟอย่างนี้เลยนิ้วล็อกเลยนี่นิ้วรักนิ้วล็อกนี่ฝากด้วยนะครับผมกับร้าน Kaze Fresh นะครับขอขอบคุณด้วยนะครับที่อุตส่าห์วันนี้เลี้ยงอาหารผมนะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญขอขอบคุณด้วยชาเขียว Shizuoka นะครับไปลองหาซื้อกันทานดูอร่อยมากๆเป็นต้นตำรับชาแท้ๆจากเมืองชาชั้นดีของญี่ปุ่นนะครับผมฝากเลยขอขอบคุณมากๆนะครับผมเชฟ ขอบคุณมากๆนะครับถามจริงพี่เคยเห็นคนกินเยอะขนาดนี้ป่ะพี่บอกใครเขาจะบ้ากินขนาดนี้นะครับฝากด้วยนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด subscribe พีทอีทแหลกด้วยวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม